สวัสดีครับ พี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวครับผม มื้อนี้แบกเป้เลาะ EP 3สิพาพี่น้องไปนมัสการอัฐิธาตุของหลวงปู่ทิมครับผม พระเกจิอาจารย์ชื่อดังทางภาคตะวันออก ต้นตำรับวัตถุมงคลผงพรายกุมารอันเลื่องชื่อ ครับผม ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่เก่งกาจด้านวิทยาคม และเป็นพระนักพัฒนาผู้ใฝ่ในธรรมะ เพื่อให้บรรลุแก่นแท้ในคำสอนของพระองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า หลวงปู่ทิมได้ธุดงค์เป็นเวลาประมาณ 3 ปี เพื่อหาสัจธรรม จึงกลับมาวัดไร่วารีหรือวัดละหารไร่ปัจจุบันครับผม เส้นทางการเดินทางของผมมื้อนี้ครับผม เริ่มจากตัวเมืองระยองครับผม ไปเส้นทาง 36 ครับผม ตรงไป จนฮอดสี่แยกเซ็นทรัล หลังจากนั้นก็เลี้ยวซ้าย ตัดกับถนน เส้น 3574 ครับผม ตรงไปอำเภอบ้านค่ายเลยครับผม เป้าหมายของเฮาก็คือ วัดไร่วารี หรือวัด ละหารไร่ในปัจจุบันนี้แหละครับผม สิพาพี่น้องไปไหว้ พระธาตุไอ้รูปหล่อองค์เหมือนใหญ่ที่สุดในประเทศไทย หรือใหญ่ที่สุดในโลกณขณะนี้ก็ได้ครับ เพราะมีที่ จังหวัดระยองที่เดียวครับผม งั้น ไปกันเลยครับผม ครับผมการเฮาก็เดินทางมาเข้าเขต อำเภอบ้านค่ายแล้วครับ มันจะมี2เส้นทางถ้าเฮาแยกขวาเฮาก็จะไปทางเส้นชลบุรีจะไปเข้าหน้าวัดครับผมส่วนถ้าเฮาตรงไปเลย เฮาจะไปเข้าหลังวัดครับผมแต่ก่อนจะเข้าหลังวัดเฮาต้องผ่านตัว อำเภอบ้านค่ายแล้วครับผม เส้นทางการเดินทางของเฮาก็คือเป้าหมายก็คือวัดไร่วารีหรือวัดละหารไร่ปัจจุบันนี่แหละครับผม ครับผมแต่ข้างทางก็ ยังอุดมสมบูรณ์ไปด้วยป่า ไอ้ยางพาราครับผมค่อนข้างเยอะมากครับผมข้างทางครับผม เพราะว่าเส้นเข้าหลังวัดนี่มันจะไปทะลุกันกับเส้นอำเภอนิคมพัฒนาครับผม ของจังหวัดระยองคือกันนะครับผม เป็นอำเภอหนึ่ง <coughs> ครับผม ถ้าเราเดินทางมาจะมีสามแยกก็ระวังรถนี่แหละครับผมรถค่อนข้าง แล่นเร็วอยู่ดอกครับผม แต่ว่าคันเราใกล้ถึงวัดแล้วเราสิมองเห็น องค์รูปเหมือนของหลวงปู่ทิมองค์ใหญ่ตั้งตระหง่านเลยครับผมมองเห็นได้ชัดบ่หลงทางแน่นอนครับเข้ามาคันมาเขตอำเภอบ้านค่ายครับซึ่งห่างจากตัวอำเภอบ้านค่ายประมาณสัก3โลนี่แหละครับผมก็ถึงวัดหลวงปู่ทิมครับผม ครับผมอันนี้เราก็จะเข้าใกล้เขตวัดแล้วครับผม อย่างนั้นก็เดี๋ยวเราไป ติดตามรับชมในวัดเลยนะครับผมไป ครับผมหลังจากที่เราเดินทางเข้ามาในวัดจอดรถจอดลาเรียบร้อยแล้วครับผมเราก็มาขอพร บูชาหลวงปู่ทิม เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับผมตั้งนะโม3จบแล้วก็เดี๋ยวพี่น้อง ฟังตามกันไปเลยเนาะเพื่อได้บุญกุศลเฮ็ดบุญกุศลนำกัน อิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะมะอะอุทุกขังอนิจจังอนัตตาพุทโธพุทโธ เพิ่นให้กล่าว3รอบนะครับพี่น้องบุญกุศลคนที่เบิ่งคลิปมื้อนี้ครับผมก็ขอให้เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานร่ำๆรวยๆเด้อครับพี่น้องครับผม ครับผมจุดนี้ก็เป็นถือเป็นจุดแลนด์มาร์คอีกจุดหนึ่งของวัดนะครับผมก็มีทางพระศรีวลีพระหลวงปู่ทิม รูปเหมือนองค์เล็กครับผมพระสังฆจายให้เฮาทำบอกทำบุญเพื่อ ทำนุบำรุงศาสนา สถานเพื่อให้เกิดความสะดวกสบายสำหรับนักท่องเที่ยวครับผม จุดนี้ก็เป็นจุด สำหรับเซียนพระครับต่างๆเลยครับให้เช่าบูชา ให้เกิดมงคลชีวิตครับผมเพิ่นก็มีหลวงปู่ทิมรุ่นต่างๆครับผมให้เช่าในราคาบ่แพงครับไปจนถึงแพง แล้วก็ทำบุญตามกำลังศรัทธาครับผมเพื่อสืบสานรักษาวัฒนธรรมรักษาศาสนาให้รุ่งเรืองสืบสานกันต่อไปจนฮอดลูกฮอดหลานพุ่นล่ะครับผม ครับผมนี่ก็เป็นจุด แลนด์มาร์คของวัดเลยครับผม เป็น หลวงปู่ทิมองค์ใหญ่ที่สุดในโลกก็ว่าได้ครับผม ช่วงนี้เป็นช่วงปรับปรุงบูรณะ ศาสนสถานครับผมเฮาก็ กราบไหว้ได้แค่ชั้นล่างแหละครับผมชั้นบนเพิ่นกำลังก่อสร้างเพื่อบำรุงให้นักท่องเที่ยวได้สะดวกสบายนะครับในคราวต่อไปเห็นเพิ่นว่า เพิ่นก็สิเฮ็ดประมาณสัก6เดือนครึ่งปีนี่แหละครับผมก็สิแล้วเสร็จหลังจากนั้นก็พี่น้องก็สิได้เข้ามาเยี่ยมชม กราบไหว้เพื่อเป็นสิริมงคลของชีวิตครับผมทั้งผู้สอบผู้ชมทั้งบอกทั้งบ้านครับผม ทั้งพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวเด้อครับผม ได้เห็นได้บูชากับผ่านผมนี่แหละครับผมเพื่อให้เป็นสิริมงคลของชีวิตครับผม ในส่วนของวัดก็จะ มี หลายหลายสิ่งหลายๆอย่างคือกันล่ะครับผมหม้องใดสำคัญหม้องใดที่ผมสิพาไปได้ผมก็สิพาไปครับผมเฮาก็มาเจอฆ้องใหญ่ครับผม ถ้าให้ตีให้ดังกังวานให้มีชื่อมีเสียงอย่างน้อยกับพี่น้องก็ฝาก Subscribe ให้ใบบักกูดบักนาวให้ผมแหน่เด้อครับผมให้ได้ ฆ้องใหญ่ดังกังวานมีชื่อมีเสียงคือจั่งเขาเจ้าครับผมอันนี้ก็ช้างเอราวัณ ครับผมเป็นช้างของพระอินทร์ครับผมเดี๋ยว ประวัติเดี๋ยวผมสิมาเล่าให้ฟังอีกเทื่อหนึ่งครับผม เราดูบรรยากาศไปเดี๋ยวเลาะครับผมอันนี้ก็คำบูชาของหลวงปู่ทิมที่เรา บูชาไปแล้วล่ะครับผม ผู้ใดได้รับชมคลิปชมนี่ก็ขอให้มีความรุ่งเรืองโชติช่วงชัชวาลมีความสุขความเจริญร่ำๆรวยๆถูกหวยรางวัลที่1กันเด้อครับผมมื้ออื่นมื้อนี้ก็วันที่16เนาะวันที่17ก็พากันถูกหวยแล้วครับผมได้เบิ่งคลิปแล้วครับผมพี่น้องครับ
เราเดินผ่านเข้าไปเป็นตู้พ่นอัตโนมัติ ครับผมกับยา ฆ่า ตามโรงพยาบาลที่เขาใช้ ไม่ระคายผิวแน่นอนนะครับ
ครับผม เดี๋ยวเราสิพามาลอดท้องช้างเด้อบัดนี้ผู้ใดบ่เคยลอดท้องช้างครับช้าง องค์นี้เพิ่นเป็น ช้างชื่อว่าช้างเอราวัณครับภาษาบาลีเพิ่นเอราวัณนะครับเป็นช้างเผือกเป็นพาหนะของพระอินทร์ครับผมเชื่อว่าช้างตัวนี้เป็นเทพบุตรองค์หนึ่งที่มา ที่ทางพระอินทร์เพิ่นที่ไปไสเพิ่นก็พา ช้างเอราวัณเทพบุตรตัวนี้ก็จะแปลงกายเป็นช้างเผือก33เศียรมีเศียรแต่ละเศียรก็มี7ง่าครับผมแต่ละง่าก็มี4ล้านวาพุ่นล่ะครับผมครับเดี๋ยวเราพาลอดเอาเสริมสิริมงคลชีวิตครับผมเพื่อให้ท่านผู้สอบผู้ชมได้บุญกุศลไปนำกันละเนาะครับผมมื้อนี้มาทำบุญ ที่วัดละหารไร่วัดหลวงปู่ทิมครับผม เพื่อเป็นสิริมงคลของชีวิตครับผมระฆังใหญ่ก็ ฆ้องใหญ่ก็ดังกังวานครับผม เสริมส่งให้พ่อแม่พี่น้อง ได้ก้าวไกลครับผม ดังไกลกังวานคือจั่งฆ้องเพิ่นนั่นล่ะ ฆ้องใหญ่ ครับผม ต่อไปเดี๋ยวเราสิพาไป กราบไหว้ อัฐิธาตุของหลวงปู่ทิมครับผม เพื่อเป็นสิริ มงคลของชีวิตครับผม ไปกันเลยครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ ก็ฝาก Subscribe ใบมะกรูดใบบักนาวแหน่เด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับผมว่าคลิปหน้าเฮาสิพากันไปไสก็ฝากติดตามรับชมรับฟังแหน่เด้อครับผมสวัสดีครับผม